ครับก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆคุณครูทุกท่านนะครับ แล้วก็รวมถึงนะครับเพื่อนๆพี่น้องนะครับ บุคคลทั่วไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเลยนะครับสำหรับไทยมูกนะครับเออตอนแรกผมอาจจะอ่านเป็นไทยม็อกมานะครับ แต่ว่าเมื่อวานลองเข้าไปดูแล้วนะครับภาษาไทยเขาบอกว่ามออูคอมูกนะน่าจะเป็นมออูคอมูกแล้วกันนะนะครับ อาจจะพูด ผิดถูกไปบ้างนะครับ ต้องขออภัยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา สอนนะครับวิธีการที่จะทำให้ Gemini เนี่ยกลายเป็นโปรได้นะครับ ซึ่ง เป็นจำนวนเนี่ย ถึง หนึ่ง ปีนะครับ มูลค่าเกือบ หนึ่งหมื่น บาท ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยคูณ สิบสอง เดือนนะครับ ประมาณ เก้าพัน บาทเชียวนะครับ ซึ่ง พวกเราก็จะสามารถนำมาใช้ได้ฟรีๆเลยนะครับ ก็เสมือนกับว่าพวกเราเนี่ยเป็นนักศึกษานะครับของไทยมูคนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ในโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ ในมือถือของเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องโหลด แอปพลิเคชันนะครับ ที่ชื่อว่า Thai ไอ ดี หรือว่า True Money เนี่ยเอาไว้ทั้งสองแอปเลยนะครับ เพราะว่า Thai ไอ ดี เนี่ยเอาไว้ยืนยันตัวตนนะครับ ว่าเราเป็นคนไทยอยู่ในประเทศไทยจริงๆนะครับ แล้วก็ True Money นะครับ ก็เป็นแอปที่จะเอาไว้ใช้ในการจ่ายเงินนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยเราไม่ได้จ่ายเงิน แต่เราจะต้องมีวิธีการที่เราจะจ่ายเงินนะเสมือนกับว่า สมมติว่าถ้าเราใช้ไปครบหนึ่งปีแล้วเนี่ยเรา ไม่ได้กดยกเลิกนะครับเขาก็จะมีการเรียกเก็บค่าใช้จ่าย เจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อเดือนนะครับมา ซึ่งเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าเป็นระยะเวลาถึงหนึ่งปีนะครับ เราจะถูกใจนะครับ ใช้บริการต่อก็ว่ากันไปนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูคลิปนะครับ ที่ครูแชมป์นะครับ ได้ถ่ายไว้เมื่อคืนนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เรามาที่ไทยมูฟก่อนนะครับ นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็กดเริ่มต้นใช้งานนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยแหละครับ วิธีที่เราจะเข้าใช้งานนะครับ ก็คือเราจะใช้ ไทย ไอ ดี เมื่อกี้แหละครับ สำหรับยืนยันตัวตนนะครับ สำหรับคนที่ มีแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับต้องยืนยันตัวตนก่อนนะครับ สำหรับเว็บไซต์นี้นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้อบรมออนไลน์นะครับ ก็มีประโยชน์อย่างมากนะครับ แล้วก็เมื่อกี้มี คนมาถามครูแชมป์นะครับว่า มันจะปลอดภัยหรือเปล่า เพราะว่ามันเห็น บัตรประชาชนด้วยนะครับ ก็ ไอ้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเว็บที่ค่อนข้างได้รับความเชื่อถือนะครับ มันเป็นการยืนยันตัวตนนะว่าเราอยู่ในประเทศนี้จริงๆ แล้วก็เป็นคนไทยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราใส่ไปเลยนะครับ เราจะได้เลข เอ้ยไม่ใช่ได้เลขนะครับ ได้อีเมลนะครับ เป็นของไทยมูคมา ก็เสมือนกับว่าเหมือนเราเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะมีอีเมลของมหาวิทยาลัยนั้นนะครับ อันนี้เราก็เป็นเสมือนนักศึกษาของไทยมูคนะครับ พอได้อีเมลมาแล้วนะครับ อย่าลืมเอาไปบันทึกไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะจำไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนใช้ล็อกอินนะครับ ต้องใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านด้วยนะครับ แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ จังหวัดนะครับ การศึกษานะครับ สถานที่ทำงานอะไรพวกนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็ไปกันเลยนะครับอ่าพอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะสร้างบัญชีสำเร็จแล้วนะครับอันนี้ผมลองทดลองเข้านะครับอ่าตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราพิมพ์อะไรเอ่ย พิมพ์น่าจะเป็น Google Gemini หรือเปล่านะครับ เพราะว่าทำไว้เมื่อคืนทำไปอัดคลิปไปด้วยนะครับอ่า Google Gemini Student นะครับ เพื่อจะใช้โปรโมชั่นฟรีสำหรับนักศึกษานะครับ ซึ่งมันมีข้อดีตรงที่ไม่ใช่ว่าแค่ Google Gemini Pro ฟรีอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ายังได้พื้นที่ใน Google Drive นะครับ มาถึงสองเทราไบต์เลยนะครับ ซึ่งเยอะมากๆเลยเราก็กดรับข้อเสนอได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยืนยันการมีสิทธิ์นะครับ ว่าเราเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนะครับ ตอนนี้เราก็ให้เลือกนะครับ ประเทศไทยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ สบายๆนะครับ ส่วนมหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะเป็นโครงการนะครับ ขึ้นต้นด้วยโครงการ เมื่อคืนครูแชมป์พิมพ์ผิดไปนะครับ ไปพิมพ์ว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับอ่านะครับ นี่ครับ โครงการมหาวิทยาลัยไซเบอร์ไทย กรุงเทพมหานครนะครับอ่าแล้วก็ชื่อนะครับ ต่างๆนะครับ ข้อมูลต่างๆ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ชึบอ่าตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่านะครับ เราก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ สถาบันการศึกษาของฉัน ตรงนี้นะครับ มันจะบังคับให้เราเข้าไป อ่าใส่อีเมลนะครับ แล้วก็รหัสนะครับของ ThaiMOOC เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาให้ใส่นะครับ ซึ่งมันจะไม่ใช่ i เอ่อ Gmail นะครับ ตรงนี้จะไม่ใช่ Gmail นะครับ จะเป็น at thaimooc dot ac dot th นะครับ แล้วก็รหัสผ่านเมื่อครู่นะครับ พอลงชื่อเข้าใช้เสร็จนะครับดำเนินการต่อนะครับ ถ้ามาถึงขั้นตอนนี้ก็แทบจะยินดีเลยนะครับ นะครับ ก็กดต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้เลยนะครับ ตัวนี้เราก็กดว่าไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องสร้างโปรไฟล์ใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมอาจจะคิดอยู่นะครับ ตอนที่อ่านคลิปนะครับ ใช่ไหมอ่าพอกดเสร็จแล้วนะครับ continue นะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบนะครับได้รับการยืนยันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกดสมัครใช้ Google Gemini Pro กันได้เลยสำหรับมานักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับ เมื่อคืนก็จะสะดุดอยู่ตรงนี้นะครับ อีกช่วงหนึ่งก็คือผมกดคลิกตรงนี้กดเท่าไหร่ก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะข้ามช่วงที่กดไม่ได้ไปนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะวนอยู่หน้าเนี้ยนะครับ สักแป๊บหนึ่งเลยนะครับ จนกว่าจะกดได้นะครับ ถ้ากดไม่ได้คุณครูก็ต้องกด refresh ตรงนี้นะครับ ผมก็งงเออเนี่ยเมื่อเมื่อคืนทำไมมันกดไม่ได้นะ ก็พยายามกดคลิกอยู่ตรงนี้นะครับ กดจนกว่ามันจะได้ครับ <laughs> เนี่ยกดกดแล้วไม่ได้นะครับ พอเลื่อนไปเลยนะครับอ่าพอมันยอมขึ้นแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ คราวนี้ก็จะเข้าสู่วิธีการจ่ายเงินนะครับ ซึ่งวิธีการจ่ายเงินที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือการใช้ True Money นะครับ หรือว่าท่านใดอยากใช้วิธีวิธีการอื่นนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ แต่ผมก็ใช้ True เอาแล้วกันนะครับอ่าเสร็จแล้วพอเรากด True Money เนี่ยดำเนินการต่อเนี่ยมันก็จะมีการให้ไปขึ้นรหัสนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นการยืนยันว่า แล้วก็จะมีรหัส โอ ที พี มานะครับ ชึบ แล้วเสร็จแล้วก็อนุญาตนะครับอ่าแล้วก็ตั้งชื่อได้เลยว่าจะเป็นอะไร สมมติผมก็ตั้งเป็นครูแชมป์แล้วก็เจมินายแล้วกันจะได้ไม่ลืมว่ามันใช้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าได้หรือเปล่านี่ถ้าขึ้นมาตรงนี้ น่าจะได้แน่นอนแล้วครับ เริ่มตั้งแต่วันไหนอย่าลืมบันทึกไว้ด้วยนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับฟรีนะครับสิบสองเดือนนะครับ มูลค่าเกือบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คุ้มจัดๆเลยนะครับเราเอาไปใช้ให้เกิดความรู้นะครับเอาไปสร้างประโยชน์ให้กับวงการการศึกษานะครับสบายเลย ครับสมัครใช้บริการนะครับลุ้นแล้วจะได้หรือเปล่า ชึบ ได้แล้วนะครับสมัครใช้บริการแล้วนะครับ ไปที่ Gemini นะครับอ่าตรงนี้จะขึ้นสัญลักษณ์โปรมาแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เพื่อน Gemini Pro นะครับ